ห่มเพชรราคา 200 ล้านออกงาน แพทริเซีย กู๊ดแพงทั้งตัวสะใภ้เล็ก หลอดไฟหมื่นล้านค่ะ เรียกได้ว่าต้องรู้จักกันค่ะ สำหรับแพทริเซีย กู๊ดซึ่งล่าสุดเนี่ยปรากฏตัวในงาน Flagship Store ค่ะ ซึ่งงานนี้หนุ่มพีชพัชระอดีตหวานใจของนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดเองเนี่ยออกมาเปิดเผยถึงความสัมพันธ์ว่าเลิกลากับนางเอกสาวแล้ว ล่าสุดถึงคิวแพทริเซียที่ออกมายืนยันว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นความจริง ต่างคนต่างพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด นอกเหนือจากประเด็นในเรื่องของปมเลิกรากับหนุ่มพีชแล้ว แพทริเซียเอง ชาวเน็ตเองก็ให้ความสนใจสิ่งที่น่าจับตามองนั่นก็คือ สาวแพทริเซีย กู๊ดสวมชุดทับทิมที่ถูกห้อมล้อมไปด้วยเพชรราคาไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า เธอนั้นสวมใส่มาในชื่อว่า เลอซูคิเยค่ะ ซึ่งแปลว่ารอยยิ้มเป็นสร้อยคอแบบทับทิม ประดับด้วยเพชรเปรียบดั่งตัวแทนรอยยิ้มที่มาจากความสุข ตกผลึกกลายเป็นความสวยงามของความรักที่ประกอบไปด้วยเพชร น้ำหนักรวมแล้วเนี่ย 75 กะรัตค่ะ พลอยทับทิม น้ำหนักรวมอยู่ที่ 109 กะรัต แล้วก็ทองคำขาวอีก 18 กรัม ไวโกน้ำหนักรวม 86 กรัม ราคาเนี่ยคิดเล่นๆก็อยู่ที่ประมาณ 200 ล้านเท่านั้นเองล่ะค่ะ แม่จะเป็นยังไง เรามาติดตามชมความหรูในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ